ติด เชือกพันขาลม
เชือกพันขาอ๋อ
ใช่ ก็ขาดทุนไปเลย
ถามหนึ่งครับป้าซื้อวัวมาเลี้ยงกี่แสน
อืม โอ้เฉพาะคอกนี้200,000 300,000นั่นแหละ
ซื้อมาเลี้ยง2-3 แสนเลยนะ
แต่ก็หมดแล้วพูดง่ายๆคือไม่เหลืออะไรแล้ว
อ่า ครับผม แล้วคอก
ไปหายไปกลีบเมฆเลย
แล้วคอกทำไปเท่าไหร่
โอ้คอกก็หลายหมื่น
อืม ตีไปสัก50,000ได้อยู่เนาะ
ต้องสั่งสีนี่ก็แพงไม้มือนี่ก็ต้องไม่ใช่เรามีแล้วที่ไหนเราก็ต้องไปเอา
อ๋อ ครับผม
จ้างเขาเอามาเป็นต้นเป็นอะไร
เอาเป็นว่าลงทุนที่250,000แล้วกัน
อืม
ยังไม่เห็นเงินคืนกลับมาสักบาทเลยนะ
ยังแถืมบัวมาพันขาล้มไปอีก
อ ม
ก็อันนี้ก็ขาดทุนไปละตัวเดียวนั่นก็55,000
ครับผม
พอๆกับตัวนี้
อ๋อ
อืม
เมื่อก่อน คอกทำแบบนี้ไหมหรือว่าไง
ทำกันนี้เลย
ไปดูแบบที่ไหนมาถึงได้ทำแบบนี้
โอ้ ทำตามภาษาชาวบ้านเรานั่นแหละ
อ๋อ คือปกติแล้วคอกวัวก็จะเล็กๆนะ พอกับวัวนะ
ใช่ใช่ ช่วงก่อนก็กั้นให้เขาแต่พอหน้าฝนปุ๊บกลัวมันมีที่เดิน
อ๋อ
ขาว
แสดงว่าช่วงที่เป็นช่วงฤดูร้อนช่วงแล้งๆก็กั้นอยู่
ใช่กั้น
พอเข้าหน้าฝนปุ๊บก็ขยายให้ใหญ่ขึ้นอ๋อ
ใช่ใช่ ให้มัน
อยากให้วัวมีที่เดิน
ใช่ให้มันเดิน
ทำไมถึงอยากให้มันมีที่เดินครับป้า
<laughs> มันได้ออกกำลังกายเพราะมันออกไปไหนไม่ได้ช่วงหน้าทำข้าวอะไรประมาณเนี้ย
ครับผม แสดงว่าไม่ได้เอาออกไปผูกข้างนอกเลยเหรอ
ยังไม่ได้เอาไปปลูกข้างในเลยช่วงนี้โน่นยังเกี่ยวข้าวนั่นแหละ
ถึงได้เอาไปผูกนะ
ใช่ถึงได้ไปปล่อยข้างนอก
ครับผม สวัสดีครับอาป้า
จ้า
อาป้าชื่ออะไรครับนี่
<laughs> ป้านลิน
ป้านรินทร์นะ
จ้า
โอ้โห วัวตัวนั้นน่าจะหลายตังค์อยู่เหมือนกันนะ
ซื้อมาแพง
ตัวไหนที่ซื้อมาแพงบ้างครับ
ทั้งหมดนี่แหละแต่ตัวนี้ก็50,000กว่าซื้อมาตอนแรก
โอ้ย
เออ
แม่ตัวนี้50,000
จ้า
ไอ้ตัวนู้นล่ะครับ
ตัวนั้นน่าจะ30,000กว่า
ตอนนั้นทำไมถึงได้ซื้อวัวมาเลี้ยงครับ
นู่น เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าตอนเขาเรียกอะไรอ่ะ ช่วงนั้นที่คนไหนเขาก็เลี้ยงเขากันเลี้ยงกันเยอะก็เลยอยากเลี้ยงอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อ๋อช่วงมีราคานะ
เออ
ครับผม เลี้ยงมานานแล้วหรือยังครับ
อ่า คอกนี้เลี้ยงมาได้5 ปี6 ปีละ
5 ปี 6 ปีนะ
เออ
ช่วงที่วัวกำลังมีราคาเลยนะ
จ้ะ
ครับผม ให้กินอะไรบ้างครับที่นี่
ฟางข้าวโพดบดมั่งอะไรมั่งแล้วก็หญ้าแค่นั้นแหละ
ข้าวโพดบดบ้าง
อืม
แสดงว่ามีโอกาสได้ซื้อให้กินอยู่
ช่วง มีโอกาสจะซื้อกินอยู่
ครับผม ตกลงแล้วเลี้ยงวัวนี่มันคุ้มไหมอะป้า
ช่วงที่มันแพงก็คุ้มนะ แต่ก็ช่วงถูกนี่ท้อแท้กันไปหมดเลย
<coughs> ช่วงถูกนี่พอแท้เลย
ท้อแท้ท้อแท้
แล้วทำไมยังเลี้ยงอยู่
ก็ยังปล่อยไปไม่ได้ไงถ้าปล่อยปุ๊บเราไม่รู้จะทำอะไรกิน ก็ต้องเลี้ยงก่อน
ครับผม
อืม
ผู้ชมครับ ผมว่าถ้าเกิดว่าหลายคนเนี่ย ถ้าเกิดว่าปล่อยปุ๊บก็ขาดทุนปั๊บเลย
ใช่ขาดทุนเนอะขาดทุนอยู่แล้วล่ะ จะรู้จะทำไงเพราะว่ามันช่วงมันถูกก็ถูก
ครับผม
ใช่
อันนี้ใช้คำว่าเลี้ยงไปก่อน
เลี้ยงไปก่อนพยุงตัวไปก่อน
คุณ อ๋อ พยุงตัวไปก่อนนะ อาป้าคิดว่ามันพอที่จะขึ้นราคาไหม ตามความรู้สึกนะ
ไม่รู้จริงนะ ไม่รู้นะเพราะมันกี่ปีแล้วเนี่ยที่มันลงเนี่ย
เกือบ3 ปีนะ
ใช่ใช่ 3 ปี
ครับผม ตั้งแต่เลี้ยงมานี่ได้ขายแพงๆช่วงไหนบ้างครับ
ยังเลยจับเลี้ยงปุ๊บก็
ตกปั๊บเลยบ่โอ
ตกปั๊บเลย
้ ปกติไม่เหลือแล้วนะถ้าเจออย่างนี้นะหลายคนนี่ใจออกหมดเลยนะ
ใช่ ใช่
บางคนนี่ถึงกับขายยกคอกเลยนะ แต่ป้าบอกว่ายังพอเลี้ยงได้
พอเลี้ยงได้เพราะไม่รู้จะไปทำอะไรกันไง
อืม
ก็เลี้ยงไปก่อนเผื่อมีโอกาสปุ๊บ
ครับผม
เผื่อมีโอกาสเผื่อมีโอกาสกลับคืนมามั่ง
เผื่อมีโอกาสอืม ครับผม
ก็ใครเขาขายคนนั้นก็ขายคนนี้ก็ขายเกิดวัวมันขาดตลาดปุ๊บเรามีโอกาสมั่งเงี้ยก็คิดกันเงี้ยก็เลยพยุงกันไปก่อน
อืม ครับผม
อืม
คิดอย่างนี้ก็เลยพยุงกันไปก่อนผมว่าดีนะไม่ถอดใจสักทีเดียวนะ
ใช่ใช่
ครับผมป้าครับแอบเห็นคอกวัวยาวมากๆเลยนะทำไมทำคอกวัวดีจังเลย
อืม
แสดงว่ามันไม่เละไม่แฉะเลยนะ
มันจะได้มีพื้นที่เดินจะได้มีพื้นที่เดิน
อ๋อ ยาวแบบนี้นะ ผมว่ามันมีที่นอนนะ
ใช่
เวลามันกินเสร็จเยี่ยวเสร็จมันไปนอนที่ไหนที่นี้
ก็นอนตรงที่มันแห้งๆอะไรประมาณนี้
อ๋อ
อืม
เมื่อก่อน คอกทำแบบนี้ไหมหรือว่าไง
ทำกันนี้เลย
ไปดูแบบที่ไหนมาถึงได้ทำแบบนี้
โอ้ ทำตามภาษาชาวบ้านเรานั่นแหละ
อ๋อคือปกติแล้วคอกวัวก็จะเล็กๆนะ พอกับวัวนะ
ใช่ใช่ ช่วงก่อนก็กั้นให้เขาแต่พอหน้าฝนปุ๊บกลัวมันมีที่เดิน ขาว
อ๋อ แสดงว่าช่วงที่เป็นช่วงฤดูร้อนช่วงแล้งๆก็กั้นอยู่
ใช่กั้น
พอเข้าหน้าฝนปุ๊บก็ขยายให้ใหญ่ขึ้นอ๋อ
ใช่ใช่ ให้มัน
อยากให้วัวมีที่เดิน
ใช่ให้มันเดิน
ทำไมถึงอยากให้มันมีที่เดินครับป้า
<laughs> มันได้ออกกำลังกายเพราะมันออกไปไหนไม่ได้ช่วงหน้าทำข้าวอะไรประมาณเนี้ย
อ่าครับผม แสดงว่าไม่ได้เอาออกไปผูกข้างนอกเลยเหรอ
ยังไม่ได้เอาไปปลูกข้างในเลยช่วงนี้โน่นยังเกี่ยวข้าวนั่นแหละ
ถึงได้เอาไปผูกนะ
ใช่ถึงได้ไปปล่อยข้างนอก
ครับผม ลูกมันตัวผู้หรือตัวเมียครับนี่
ให้ตัวเมีย
แสดงว่าตัวผู้ขาย
ใช่ตัวผู้ก็ล้อขาย
ตัวเมียก็จะเก็บไว้นะ
ใช่
ครับผม ผมเชื่อว่าป้าไม่เคยเลี้ยงวัวพื้นบ้าน
ใช่ใช่ไม่เคยเลี้ยง
เคยคิดอยากจะซื้อมาเลี้ยงบ้างไหม
ไม่ พูดตามตรงอย่างป้าเนี่ยคนอยู่แต่กรุงเทพกำลังเข้ามาอยู่บ้านได้3-4-5 ปีนี่แหละแค่นั้นแหละช่วงโควิดเอาง่ายๆช่วงโควิดกลับมาก็ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้ออย่างเงี้ย
อ๋อ อื
มาเลี้ยงไปนี่ก็พอซื้อปุ๊บก็ขาดทุนปั๊บ
ม
น่ะของป้าอยู่ฝั่งนู้น
ตั้งสติมากไหม
ใช่ตั้งสติ
ที่บอกว่าซื้อปุ๊บขาดทุนปั๊บนี่บางคน
เออมันก็ วูบเลยละ
แล้วคิดยังไงใช้แรงผลักดันแบบไหน
ก็ คำหนึ่งคือว่าถ้าเราเลี้ยงปล่อยไปหมดอย่าปล่อยลมหายใจไปวันๆทำไม
อื
ก็เอาพยุงไปก่อนเถอะนะช่างมันเถอะจะขาดทุนแล้วก็ช่างมันเถอะสู้เอา
ม ครับผม อืม
อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
ครับครับผม
อืม
ผมว่าดีนะ
เออ
อย่างน้อยได้คิดบวกเนาะ
ใช่บวกก็อยู่ไปยัง
อืม
นั่นแหละที่ว่านั่นแหละ
ครับผม
ถ้าปล่อยมันปุ๊บเอาเราทำมาหากินอะไรอยู่บ้านนอก ใช่ไหมแล้วก็ลมหายใจปล่อยมันไปวันๆเออปล่อยเลี้ยงมันไปเถอะถูกผิดเกิดวันใดวันหนึ่งแล้วปุ๊บขึ้นมาเงี้ยอืม
ครับผมมันก็พอได้เนาะ
ใช่
สอบถามนิดหนึ่งครับตอนอยู่กรุงเทพกับอยู่บ้านเนี่ยแตกต่างกันเยอะไหม
แตกต่างกันเยอะ
ที่ไหนดีกว่าเอาถามจริงๆ
อยู่กรุงเทพ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นอะป้า
ก็เรามีงานทำไงเรามีงานทำประจำพอช่วงโควิดปุ๊บเราตกกันหมดแล้วก็พยุงกลับมาอยู่บ้านนอก
อ๋อ ครับผม แล้วก็ช่วงโควิดนี่วัวก็แพงจริงๆนะ
แพง ยอมรับ
<laughs> แปลกนะ
แถวบ้านเขากลับมาเขาก็ซื้อตะบัวกันทุกบ้านเลย
อ๋อ ใช่ครับ ทุกคนเลย
ใช่
ใครที่ไม่เคยเลี้ยงก็ได้มาเลี้ยงวัวช่วงโควิดจริงๆนะป้านะ
ใช่ใช่
แล้วคิดอยากจะทำอย่างอื่นบ้างไหมนอกจากเลี้ยงวัว
อืมไม่แล้วไม่รู้จะทำอะไรแล้วบ้านนอกเราไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็มีแค่เนี้ยทำนาทำไร่ทำอะไรกันแค่เนี้ย
อืม ครับผม แสดงว่า เขาเรียกว่าอะไรนะใช้ชีวิตแบบพอเพียงจริงๆนะ
ใช่ใช่
เลี้ยงวัวทำนาปลูกข้าวกินเอง
ใช่
ครับผม แล้วมีโอกาสได้พวกไปซื้อหัวอาหารทำให้วัวกินบ้างไหม
ยังรำได้กินอยู่หัวหารกันนานๆครั้งเนี้ยประมาณเนี้ยถ้ามีก็ให้กินมีเงินนิดนึงแล้วก็ได้ให้มันกินมั่งอย่างเงี้ยยังรำยังอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับผมทำไมถึงอยากบำรุงมันบ้างครับ
บางทีช่วงที่วัวมันผอมเราก็ไม่รู้ทำยังไงวะซื้อให้มันกินสักหน่อยนี่มันคนละจานสองจานอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับผม
งานเนี้ยแค่นั้นแหละ
แต่ผมดูมันก็พอสภาพดีอยู่นะ
อืมก็มันท้องอยู่
อ๋อแล้วตัวแดงท้องได้ไหมแต่ก็สภาพดีนะ
ยัง เล็กอยู่
ปกติไอ้วัวตัวใหญ่นี่เหลือแต่กระดูกจริงๆนะป้านะ
ใช่ใช่
ดูได้นะพวกนี้นะ
ใช่
ผสมพันธุ์ยังไงพวกนี้
สมเทียม
ผสมเทียมนะ ตั้งแต่เลี้ยงวัวมานี่เคยสังเกตอาการวัวเป็นสัตว์ได้ไหม
ได้
มีอาการยังไงบ้างอะป้า
<laughs> ก็มันก็ร้องเนาะ
ร้อง
ร้อง
อ่า
ร้องแล้วก็อย่างธรรมดานั่นแหละอย่างทั่วไปแหละมันร้องก็รู้ว่าวัวมันมีสัตว์สัญญาณของเราบอกว่าวัวมันติดสัตว์นะ
อืมสังเกตได้ด้วยตัวเองเลยนะโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับไม่เคยรู้มาก่อน
ใช่
แล้ววัวไม่สบายสังเกตยังไง
มันก็ซึมไง
ซึมนะ
ซึม
มีอาการไหนที่พอที่จะดูได้บ้างไหม
ก็ซึมวัวไม่กินหญ้ากินอะไรมาเนี้ย
รักษาได้บ้างไหมครับ
ก็เรียกหมออย่างเดียว
อ๋อ เรียกหมอนะแต่ว่าดูอาการออกนะ
เรียกหมอ ใช่ออกกันออก
ครับผม
เรียกหมอ
ส่วนผสมเทียมหรือผสมสดนี่ก็ดูอาการว่าวัวเป็นสัตว์ได้
ใช่วัวเป็นสัตว์มันจะร้องไม่จบเลยว่าอยู่ๆมันก็ร้องบอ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 อะไรประมาณนี้แหละแล้วก็
ครับผม ถ้าอย่างนี้คือปกตินะแต่ถ้าอะไรที่มันว่อว่อนี่คือเตรียมตัวได้เลยนะ
ปกติ
<laughs> เป็นสัตว์แน่นอนนะอ๋อคอกวัวก็สร้างตอนที่วัวแพงๆนะ
ใช่ ใช่
ลงทุนไปเท่าไหร่ครับป้าเนี่ย
โอ้ยหลายตังค์นะแต่เฉพาะวัวนี่
คือ
มันล้มไปตัวหนึ่งมันติดขาตัวนั้นแพงมากกับตัวเดียว
อ๋อ
ล้มติดเชือกเนี่ยช่วงนั้นกั้น
ครับผม
แล้วก็ติด เชือกพันขาล้ม
เชือกพันขาอ๋อ
ตาย ก็ขาดทุนไปเลย
ถามนิดหนึ่งครับป้าซื้อวัวมาเลี้ยงกี่แสน
อืม โอ้เฉพาะคอกนี้200,000 300,000นั่นแหละ
ซื้อมาเลี้ยง2-3 แสนเลยนะ
แต่ก็หมดแล้วพูดง่ายๆคือไม่เหลืออะไรแล้ว
อ่า ครับผมแล้วคอก
ไปหายไปกลีบเมฆเลย
แล้วคอกทำไปเท่าไหร่
โอ้คอกก็หลายหมื่น
อืมตีไปสัก50,000ได้อยู่เนาะ
ต้องสั่งสีนี่ก็แพงไม้มือนี่ก็ต้องไม่ใช่เรามีแล้วที่ไหนเราก็ต้องไปเอา
อ๋อ ครับผม
จ้างเขาเอามาเป็นต้นเป็นอะไร
อืมเอาเป็นว่าลงทุนที่250,000แล้วกัน
อืม
ยังไม่เห็นเงินคืนกลับมาสักบาทเลยนะ
ยัง
อ
แถืมวัวมาพันขาล้มไปอีก
ม
ก็อันนี้ก็ขาดทุนไปละตัวเดียวนั่นก็55,000
ครับผม
พอๆกับตัวนี้
อืม หลังๆมาไม่เห็นผูกเชือกเลยเนาะ <laughs> ปล่อยเลยนะหลังๆมาก็ไม่กั้นแล้วนะอ๋อประสบการณ์สอนเราเลยนะ
ใช่ค่ะ ปล่อยเลย จ้ะ จ้ะ
ครับผม